แล้วประเทศของยูอ่ะ ที่ทุกคนทั่วโลกก็รู้อ่ะ ว่าเรื่องนี้มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดไหน เว้น เมื่อไหร่เราจะเลิก อคติ เมื่อไหร่เราจะเลิกพยายามหลอกตัวเองว่าประเทศเรา ไม่ได้มีเรื่องแบบนี้ค่ะ การทำให้ถูกกฎหมายการเอามาพูดกันในสภานี่แหละค่ะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทำให้เราที่สามารถมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้ถ้าในสภาเรายังพูดเรื่องนี้ไม่ได้ข้างนอกไม่มีพื้นที่อื่นให้เราพูดคุยกันแล้วค่ะ กราบเรียนท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต11พรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันก็วันนี้มาในฐานะคุณแม่ลูกสองอีกแล้วนะคะ มาพูดในประเด็นนี้ในอีกมุมหนึ่งให้ทุกท่านได้ฟัง เมื่อกี้ได้ฟังท่านธีรชัยแสนแก้วที่เคารพนะคะขออภัยที่เอ่ยนามท่านธนกรวังบุญคงชนะไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าถ้าท่านยังฟังอยู่ก็ดิฉันจะพูดให้ท่านฟังด้วยนะคะ ก็ในมุมหนึ่งจริงๆวันนี้เตรียมสคริปต์มาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการสอนเรื่องเพศตั้งแต่เด็กค่ะจริงๆดิฉันเองเนี่ยตั้งแต่มีลูกนะคะก็ ตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะหาหนังสืออ่านเกี่ยวกับจิตวิทยาเด็กแล้วก็ค้นพบว่าในประเทศเรามีสิ่งหนึ่งที่เราทำพลาดไปค่ะนั่นก็คือการที่เราไม่กล้าที่จะสอนเรื่องเพศให้กับลูกไม่กล้าที่จะบอกให้เขารู้ตั้งแต่ในวัยเด็กค่ะ มีตำรามากมายของต่างประเทศค่ะบอกว่าเด็กเนี่ยต้องเริ่มคุยเรื่องเพศได้ตั้งแต่3ขวบนะคะ แต่คำว่าเรื่องเพศในที่นี้นะคะเราต้องแยกประเด็นไปนะคะว่าการที่เราจะสอนให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็รู้จัก อย่างน้อยๆอวัยวะเพศของตัวเองนะคะเป็นยังไงหรือที่มาของเขาว่าเขาเกิดมาจากที่ไหนเราต้องเลิกตอบเด็กว่าเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ หรือว่าเกิดมาจากอะไรที่มันไม่มีงานวิจัยที่รองรับนะคะดิฉันมีหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งเขียนว่า How does baby come from ดิฉันก็ไม่ค่อยแข็งภาษาเท่าไหร่นะคะแต่เป็นหนังสือที่สอนว่าเด็กเกิดมาอย่างไรดิฉันสอนตั้งแต่เขาประมาณ3ขวบเพราะว่าอ่านตามตำรา ในหนังสือบอกที่มาหมดเลยค่ะว่าเด็กเกิดมาอย่างไร นะคะอวัยวะเพศเป็นอย่างไรอสุจิจากยังไงมีไปที่รังไข่คุณแม่ยังไง1 2 3 4ค่ะ แล้วก็เพื่อให้เขาเข้าใจ เด็กอะค่ะเขาคงไม่ได้เห็นแล้วก็หมกมุ่นตั้งแต่เด็กหรอกค่ะเขาก็แค่อยากรู้ไปตามวัยของเขาเราก็ต้องเริ่มสอนตั้งแต่วัยนี้เพราะเขาก็จะเริ่มหาข้อมูลต่างๆนะคะ3ขวบสอนวัยนี้ดีอย่างไรประเทศไทยนะคะถ้าเรา ไม่หลอกตัวเองกันนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยค่ะมีการล่วงละเมิดทางเพศในวัยเด็กเยอะมากค่ะ เพราะว่าเด็กไม่รู้ ว่าจะต้องดูแล ตัวเองอย่างไรต้องปกป้องตัวเองอย่างไรและอวัยวะเพศนั้นมีความสำคัญไม่ให้คนอื่นมาลุกล้ำอย่างไรถ้าเราไปดูคดีเกี่ยวกับการข่มขืนแต่ละคดีค่ะเด็กคิดว่าผู้ใหญ่เล่นด้วยค่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยซ้ำดิฉันมีลูก2คนค่ะท่านธนกรดิฉันมีทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวดิฉันสอนลูกสาวลูกชายทั้งคู่นะคะไม่ใช่แค่แบ่งเพศแค่ผู้หญิงไม่ใช่แค่ผู้หญิงจะถูกล่วงละเมิดได้เด็กผู้ชายก็ได้เหมือนกันดิฉันสอนตั้งแต่3ขวบทั้งคู่ค่ะ ก็ไม่เห็นมีใครหมกมุ่นสักคนนะคะเขาก็เข้าใจด้วยซ้ำ เป็นไทยครับเวลาครับ อวัยวะเพศของหนูนะครับ อย่าให้ใครคนอื่นมาจับนะลูก มันเป็นสิ่งของที่เราต้องสงวน และเราอย่าจับเล่นคนสมัยก่อนถ้าเด็กจับอวัยวะเพศเล่นก็จะบอกว่าอะไรคะทะลึ่งลามกอย่าไปจับ นี่เป็นวิธีการสอนที่ผิดนะคะเรากำลังเสียโอกาสในการที่เราจะสอนลูกค่ะเราต้องบอกเขาว่า ถ้าจับเนี่ยมันจะสกปรกนะลูกเชื้อโรคอาจจะเข้าสู่ร่างกายของลูกได้ง่ายเหมือนกัน เด็กเนี่ยนะคะเขาฟังแล้วเขาเข้าใจเซลล์สมองเขามากกว่าผู้ใหญ่อีกค่ะ0 ถึง 6 ขวบเนี่ย เขาเรียนรู้ได้ไวค่ะเขาเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้ทุกสิ่งการสอนเรื่องเพศกับเด็กเนี่ยจะส่งผลดีกับเขาดิฉันจะสอนอยู่3อย่างก็คือ ไม่ไปบอกไม่คือให้เด็กรู้จักการปฏิเสธค่ะ ว่าถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดต้องปฏิเสธได้ ไปคืออะไรไปคือการนำตัวเองออกไปจากสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดและ3บอกก็คือการที่ต้องบอกผู้ใหญ่ที่ไว้ใจเมื่อถูกล่วงละเมิด การสอนเรื่องเพศตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะจะทำให้เราลดอัตราการถูกล่วงละเมิดในเด็กได้ และทำให้เขาเข้าใจถ้าตามหลักจิตวิทยาฉันจำชื่อไม่ได้นะคะเราเด็กจะเริ่มสนใจ ตั้งแต่3ขวบและเป็นโอกาสที่เราได้สอนเขานะคะอันนี้พูดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะคะ แล้วก็ มาตอบคำถามของท่านทั้งสองท่านและกันที่พยายามพูดนะคะว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นหนังโป๊นะคะถูกกฎหมายนะคะจะทำให้ ทุกวันนี้มันก็เกลื่อนเมืองอยู่แล้วนะคะดิฉันกำลังคิดว่าท่านอาจจะต้องอ่านเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเราอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นกฎหมายที่ทำให้ถูกกฎหมายเสรีทุกอย่างแต่ความเป็นจริงเรากำลังควบคุมนะคะดิฉันในมุมของคุณแม่ฉันเห็นด้วยนะคะ เพราะอะไรเพราะฉันคิดว่าถ้าเราไม่ควบคุมมันเลยปล่อยให้มันอยู่ใต้ดินโดยที่ไม่ควบคุมเนื้อหาไม่ควบคุมอะไรเลยเนี่ยมันก็จะอันตรายมากกว่ากฎหมายของคุณเท่าพิภพเนี่ยเสนอให้มันมีการควบคุมเนื้อหาด้วยซ้ำนะคะว่ามันเนื้อหาอะไรที่มันอันตรายเกี่ยวกับเด็กเนี่ยห้ามนะคะประมาณนี้เพื่อให้มันควบคุมได้เด็กสมัยนี้เขามีอินเทอร์เน็ตค่ะ เขาสามารถเข้าถึงได้อยู่แล้วแต่ถ้าเรา บอกเขาหรือมีกฎหมายที่มันคุ้มครองในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะปกป้องเขาได้ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันและอย่าทำให้เรื่องเพศเป็นเรื่องที่พูดกับพ่อแม่ไม่ได้ค่ะ ทำยังไงให้ลูกสามารถพูดเรื่องเพศกับพ่อแม่ได้นี่แหละ เราจะช่วยเขาได้ไวที่สุดค่ะ นอกจากนั้นมีคนบอกว่าการที่ทำให้ sex toy ถูกกฎหมายหรือว่าทำให้กฎหมายเนี่ยมันถูกต้องจะทำให้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือทางการเพศหรือวัตถุทางเพศหรือไม่ดิฉัน คัดค้าน 100% ว่าจริงๆเนี่ยการที่มีเรื่องนี้ยิ่งทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดความเท่าเทียมมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะเรื่องเพศการพูดถึงเรื่องเพศไม่ควรจะเป็นแค่เรื่องของผู้ชายพูดต่อผู้หญิงผู้หญิงก็พูดต่อผู้ชายมันเป็นเรื่องแบบที่มันไม่ได้มีเพศอะไรที่มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ หรือเรื่องของการเกิดคดีข่มขืนถ้ามันถูกกฎหมายจะเกิดคดีข่มขืนเยอะขึ้นปัจจุบันไม่เยอะเหรอคะ ปัจจุบันไม่เยอะเลยเหรอคะดิฉันก็เห็นคดีมันเยอะอยู่แล้วนะคะเราจะทำยังไงว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไรที่คดีมันเกิดขึ้นเยอะเพราะจากอะไรก็ย้อนไปฉันบอกเมื่อกี้แหละว่าเราพยายามปิดกั้นเรื่องนี้พยายามปกปิดเรื่องนี้ไม่พูดกับเด็ก เพราะมองว่าเป็นเรื่องของแบบเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรือว่ามองเป็นเรื่องที่มันลามกจกกระเปดอนาจารที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ ทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่ท่านบอกว่าเป็นลามกจกกระเปดอนาจารหน้าด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นแค่เรื่องธรรมชาติอะค่ะ ลูกดิฉันก็เกิดมาจาก การร่วมเพศไม่ใช่เหรอลูกทุกคนก็เกิดจากการร่วมเพศเหมือนกันเราต้องทำไงให้เรื่องเพศมันพูดได้แต่พูด ในกรอบที่ให้เขาให้ความเข้าใจเรื่องเพศมากขึ้นในมุมของเขาว่าจะปกป้องตัวเองจากเรื่องเพศยังไงให้เขาเข้าใจเรื่องเพศยังไงให้เขาเคารพสิทธิ์ ของเพื่อนเคารพแล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอย่างไรนี่เป็นประเด็นที่เราจะต้องถกเถียงกันค่ะและแน่นอนการผ่านกฎหมายแต่ละครั้งเนี่ยมันคงไม่ได้จะผ่านกันไปในวันสองวันอยู่แล้วค่ะอะไรก็ตามที่เรายังมีข้อโต้แย้งกันหรือเห็นไม่ตรงกันเราก็นำมาพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการได้อยู่แล้วค่ะแต่การที่เราปิดเอาไว้ หรือว่าปิดตาตัวเองเอาไว้ข้างหนึ่งโดยที่รู้อยู่แล้วว่าประเทศเราเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาอะไรในประเทศไม่ได้เลยดิฉันขอเสริมอีกนิดนึงนะเวลาจะหมดดิฉันมีโอกาสได้ไปเสวนากับท่านประธาน ที่ประเทศ ภูฏานนะคะไปกับเพื่อนสมาชิกเพื่อไทยท่านหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ในวงเสวนานะคะ เขา มีการพูดถึงเรื่องการผลักดันกฎหมายนะคะเกี่ยวกับเรื่อง sex worker ถูกกฎหมายในประเทศภูฏานค่ะ ซึ่งประเทศภูฏานเนี่ยเรารู้ดีว่าเขาเป็นประเทศที่เป็นเมืองพุทธเหมือนเรานะคะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาก็ถามคำถามมาถึงประเทศไทยว่า ประเทศ ภูฏานตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วนะเรื่องนี้ แล้วประเทศของยูอ่ะ ที่ทุกคนทั่วโลกก็รู้อ่ะ ว่าเรื่องนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดไหน เว้น เมื่อไหร่เราจะเลิก อคติ เมื่อไหร่เราจะเลิกพยายามหลอกตัวเองว่าประเทศเรา ไม่ได้มีเรื่องแบบนี้ค่ะ การทำให้ถูกกฎหมายการเอามาพูดกันในสภานี่แหละค่ะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทำให้เราที่สามารถมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้ถ้าในสภาเรายังพูดเรื่องนี้ไม่ได้ข้างนอกไม่มีพื้นที่อื่นให้เราพูดคุยกันแล้วค่ะก็อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะให้เราช่วยกันแก้ปัญหา กันที่ต้นเหตุค่ะ ทำอย่างไรให้เรื่องที่มันเคยผิดกฎหมาย นำมาควบคุม เราไม่ได้ทำให้เรื่องผิดเป็นถูกนะคะ เรากำลังทำเรื่องที่มันผิด เอามันมาควบคุมให้ถูกต้องไม่ต่างกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไม่ต่างกับเรื่องอื่นๆที่เราเคยพูดกันมาเลยค่ะก็ขอฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะลองฟังเหตุผลของดิฉันในมุมของคุณแม่ที่ก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็เห็นด้วยกับกฎหมายของคุณเท่าพิภพค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ